สวัสดีค่ะ
คนดีคนเดิม
คนเสื้อแดงๆไปไหนเมื่อคืน
อะไรนะคะแม่ แม่อะไรนะคะ
พ่อนนท์คนดีคนเดิม
โอ้โห
ไม่คนเสื้อแดงๆไปไหนเมื่อคืน
น่านะ
เห็นเพี้ยนอะไรอยากมาอะไรเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยคันดูว่ามีรถเฮียข่อยบ้านตอนนี้เมื่อคืนเนี่ยเสียดายอะไรยังมา
พ่อนนท์เห็นคนเสื้อแดงๆบอก
บอกเห็นจะได้คลิป
เอ๊ะ
เดินไปกับโคโยตีเลยที
หูขาด หูขาดแล้วไปแล้ว
อ้าวเสื้อ
หมดเลยนะจ๊ะ
จ้า
ลดราคาจาก สี่ร้อยถ้วนเท่านั้นจ้า เอ็กซ์ แอล กับ L จ้าเบอร์ X รุ่นเก่ามีจ้าอันนี้
ลดราคาจาก สี่ร้อยถ้วนเป็น ห้าร้อย ใช่ไหม
จาก สี่ร้อย ลดเป็น สี่ร้อย จ้า
ลดแล้วลดอีก
ตอนนี้ไม่มีค่าส่งจ้า
ค่ะ เอาส่งกับมือจ้า
เอ้าไม่ได้ส่งน้ำบ่
ไม่ค่ะ ไม่มี
รับกับมือเดี๋ยวมีลายเซ็นนะจ๊ะ
นึกว่าได้ส่งด้วย
ไม่มี ไม่มีส่งด้วยกางเกงยังออกแบบไม่ได้เลย ไม่มีค่ะ
เนี่ยพร้อมส่ง
เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไง
สบายดีจ้า
ไหวอยู่บ่
หลังคุก
บอกบอกหนูว่า บอกหนูว่าหนูจะไปกับเขาอะค่ะหนูจะไปกับหนูจะไปกับทีมไหมนะพี่หมอน
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เสียงหายเลย พนักงานเสียงหายเลย
ดีขึ้นแล้ว
ของปลาบอกพัฒนาวุฒิเอาไปฝากเขาเถ่า
ตี
อยู่ใส่ปลาไหนปลานี่
ครับอันลุ่ม
ไปปลานี่บ่
ไปนั่งจอดหลังเราอยู่ไหนถ่ายรูปนั่น
ป้าดบิวตี้แบบแข็งแข็งอีหลี
ได้ได้ยูทูบข่อยติดเหลียงชนะชนะ
ได้ลบคลิปเลย
ขนาดอุ้งอิงขึ้นมาลองเพลงไทยติดอันนั้นมันมันได้ลบกินชนะเลย โอ้ยจังว่าเป็นอย่าง
คลิปที่สอง
สวัสดีครับ
คลิปที่สองที่หายไปคือลบออกนะคะ ติดเหลือง
เรียนติดเหลืองไทยบิวตี้เนี่ยเป็นหนาติดเหลืองก็ติด คนละเหลืองสิ
จะได้ลูกสาวร้องเพลงเยอะใช่ไหม
ครับแต่ได้อยู่ช่วงแรก
น่าจะใช่นะแม่
เป็นอย่างผมออกค่อยออกก็ไทยไกลๆอยู่ขึ้นในคลิปแรก
เขาก็ออกมาถ่ายไกลๆคือกันแต่ว่าตอนไหนเป็นตอนซูมเขาเขาน้อยเดียวนึง
แบบนั้นอีกถูกไหม
เดี๋ยวค่อยตัดออกก็ได้
สวัสดีครับ
ลงไหม
พ่อใหญ่อันที่อันพ่อใหญ่แม่เอกพ่อใหญ่ที่ตู้
มาสั่งเบียร์สองแก้วกระเทศหาแล้วว่าบ่เอาศูนย์ศูนย์ แล้วอีกคู่หนึงเด้งมันใหม่หน่อยสั่งเบียร์กับว่าบ่หรือว่าสั่งเบียร์กับว่าบ่สั่งเด้
อ่อนน้อยหมูพ่อเอก
แล้วก็
เมื่อคืนนี้มวนคักเลยค่ะ
นั่นสมัยเรียนพ่อเอก
เฮ้ยคนละรุ่นเลย
มันขึ้นเลยครับบัตรบัตรอร่อยกับสีแดง ได้บาท
เก็บบัตรละร้อย
ไม่ทันไฟจ้าเมียนเล่นมาหน่อยคุณล่ะคุณล่ะ เจ้าหน้าที่คอยเต็มใจไว้เอาไว้ผมเดี๋ยวไม่รู้เลย ตาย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 
นาง
แม่บีปิดวงเลยไปเห็นนุ่มเด้อ
ส่งเขากลุ่ม
อุ้ย
นางเอามือไป
อุ้ยไม่ทำจ้ะ
ยี่ของตัวเองเสร็จแล้วเอามาป้ายมือพ่อทีตา
ดูอูเดี๋ยวเดี๋ยว ดูสายตาแม่ยุ้ยก่อนพ่อ
แมน
ดูคลิปนี้ไม่ได้
แม่จะ
นี่นี่
เอามือป้ายของตัวเองแล้วมาป้ายมือพ่อ
ที่
วันนั้นตกคิดแท้
เว้ยเว้ย
คนนู้นก็ได้เนาะ เป็นตัว
คนกำลังมือกันดีเพื่อนๆเนาะ
แต่เข้มมีพุทธองค์หลายเนี่ย
นี่ไม่ต้องปกจริงด้วย
ไม่ตรงปกจ้า ไม่ตรงปก
เออน่ารักเลยเยอะกับแบบบิวตี้ที่รักบิวตี้
พ่อโจแชร์พูดเด้อ
โอ้ว้าว สองอันสามอันเนาะ
บิวตี้มันใส่กางเกงยีนซื้อค่ะแล้วใส่กระโปรงตัวเมื่อคืนนี่กินขาดเลย
บิวตี้ก็ใส่ไปบิวตี้แบบเขาแพ้
ไม่ได้มันจะคิดอยากต้มยำข้าวไข่
ออกข้างนี้เลยลูกใส่บิกินี่แบบเขาอะ
เขามีเต้ย
เขาปีเตอร์
เอาเตยไปใส่ กลับแล้วเหรอคะแม่โอ้กลับไปทำงานเหรอ ไปไป ไปกับ เอาขึ้นรถไปน้ำเลย
มีไม่หนี กลับกรุงเทพ
ไม่ตายที่หนีจากกันไปเลย
มีแม่แม่อ้อนไปไหมแม่เล็กไม่ได้ไปแล้ว
เอา
ตาย
นั่งเลี้ยงแถว
ไม่ไปประเทศ
เบิ้งนั่งเลี้ยงแถวไรไส้ไหม
ไปบ่ ไม่หน่อยไปบ่ ไม่หน่อยไปเลยไป ไม่กระโมไปไม่นี่
เอาไหนว่าตอนแรกแม่ว่านน
ไป
ว่าจะไปคันเดียวลูกสาว
ผมจะกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน
พรุ่งนี้วันหยุด
ให้พ่อไปโลดกับแม่ยุ้ยไปกับลูกสาว
ไปกับลูกสาว รถจอดไปนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนเย็นก็กลับมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปแป๊บเดียว ไปแป๊บเดียวตอนเย็นก็กลับมาแล้วค่ะ
ไปให้บิวตี้บอก
มีคนผ่ายกันแล้ว
ไม่หน่อยนี่ผักยัง เอากินเข้าไปหลายๆ กินเข้าไป กินเข้าไปหลาย
เออ
ๆผักลืมหัวดิ
เอา
เฝ้ากิน มี
อันเสื้อผ้าแบบนี้ต้อง
มี
ไปกลางเต้นเนาะไปเลยเนาะ
ต้องกระเทยใส่บอก
อันนี้ของเจนุ่น
อุ้ย มี มีนมใส่บ่หนูเบิ้ง
นี่ค่ะมันใหญ่โพด
โมแมนของพนุ่นตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นทรงมันเป็นสี
นี่
โอ้
อ๋อที่ใส่งวดก่อนสินะ
แม่น
เอาใส่ไปใส่
มีจังได๋สิได้ใส่บิวคือบ่ใส่ดอกสัตว์อ่ะ
ได้เลยให้พูดแม่
มันใหญ่โพดเนาะบิวตี้เนาะ
นมก่อนใส่นมใหญ่
บอถึงต่อให้เป็นสาวนมใหญ่ถ้าเป็นวัยรุ่นเขาไม่ใส่ตรงนี้ใส่ที่ว่าโผล่มาครึ่งทาง
รู้รู้ไว้รุ่นพร้อมเด้
อันนี้คนแก่
ย่าปานี่ใส่ได้
รู้หมดเลยเหรอคะแม่
ย่าใส่ได้
เอาตรงนี้ตรงคนแก่ใส่วัยรุ่นไม่ใส่
นี่นี่ล่ะ
บุย
เป็นอิงก่อน
ย่าใส่ได้
บิวตี้ใส่
ใส่กลางเต้นน่ะ
แม่นค่ะ บลาเอาไปใส่ไปแลนด์ใหม่
อุ้ยสิบแตก
โอ้ยกางเกงยีน
โอ้โอ้
พี่เตี้ยมันหนาสีใส่
เมาเบิดชุดขาวๆอ่ะ
ไปแข่งกับพวงมณีเลยทีนี้
มันเอาไว้ใช้ย้ำเด็ดๆเวลานั้นแล้ว
แลนไหม
แต่อยู่สักห่างกูดิเลาะกูเบาสอหอเลาะยังไปว่ะ
ถอดกางเกงยีนออก
ติดติ๊กก็ได้
ชุดนี้ละไป
ใส่ชุดใดบ่เอา
อุ้ยมันงามเด้แม่ซื้อมาบักแพง
แล้วลูกใส่แม่เบิ้งมือแรงนี่ล่ะ
มันจะใส่
มันยังพอการใช้มันยังพอการใช้ใช้นม
อะไรใส่ยังไหนแบบมัดคู่ขากัน
ไม่ดีแม่มันเป็นมาทักที
โอ้แย่เท่านี้
สำหรับขยับขนาด
ยังไงนี่
น้ำมาเล็กพอกันผ้ากันทู
อันนี้ม่านใบหน้า
โอ้นี่ก็หลายเลยเด้ปะดา
เสือเสือ
ใส่ใส่ไปแล้วจำไม่ได้
ใส่หอมใส่
เอาไปสู้หมู่เพิ่นดีจ้ะเอาไปก็ได้ เอาไปแบ่งผู้นั้นผู้นี้มื้อแลงพอกันอยู่
เดี๋ยวมีคำงาม
อยู่ใส่เกาะ
ผ้ากันทู
ของของของ
โอ้โรงเรียนบ้านชัยศรีสุขตำบลยางอุ้ม อ่านไว้อย่างอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์
ยังอุ้ม
เออชุดนี้สวยนี่
หนูใส่ได้พ่อ
ก็ชูดูแล้วสีชมพูชอบแมวหาย
เออ
เอาหายอีกแล้วบ่
เอา
ดูรู้หาย
ไม่น้อยถ้ากล้องด่ากระไทยของแมว นี่
สำหรับคลิปดีฝากไว้สวัสดีขอบคุณค่ะ